เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราออกมานำเสนอเรื่อง แบบจำลองจุดและเส้นสำคัญ บนทรงกลมฟ้าในระบบพิกัดขอบฟ้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณรงค์เกียรติ วุ่นชุมนะครับ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/9เลขที่2ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผกามาส เรืองเสนเลขที่12ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรวงข้าว ศรีโภคาเลขที่22ค่ะ
และดิฉันนางสาวธิดารัตน์รองวังม.6/9เลขที่ 9 ค่ะ ถ้าคุณครูและเพื่อนๆพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังการนำเสนอของกลุ่มของพวกเราค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำแบบจำลองนะคะ 1. ฝาชีรัศมี 13 เซนติเมตรจำนวน 2 ฝาค่ะ 2. แผ่นใสจำนวน 4 แผ่น 3. กระดาษลังตัดเป็นรูปวงกลม โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 26 เซนติเมตร 4. ปากกา 5. กาวตราช้าง 6. เทปดำ และ 7. ตุ๊กตาหมีแทนตัวคนค่ะ
ค่ะดูวิธีการทำนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็นำฝาชีมา1อันนะคะ มาตัดเป็นโครงร่างค่ะเมื่อได้โครงร่างแล้วนะคะ เราก็นำแผ่นใส4แผ่นนะคะ มาตัดแปะลงไปก็ได้เป็นรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำกระดาษลังนะคะ ที่เราตัดเป็นรูปวงกลม มาติดกับฝาชีอันที่2นะคะ โดยกาวตาช้างค่ะก็ได้แบบนี้ค่ะ โดยบน กระดาษลังนะคะ เราก็จะวาดเส้นบอกทิศค่ะ
โดยเส้นบอกทิศนะคะ ได้แก่ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกค่ะ จากนั้นนะคะก็นำแบบจำลองรูปคนค่ะ มาติดไว้ที่บนกระดาษลัง แต่ในกลุ่มเรานะคะ ก็จะนำตุ๊กตาหมีมาแทนค่ะ เมื่อติดตุ๊กตาลงไปแล้วนะคะ ก็จะนำฝาชีฝาที่ 1 และฝาชีฝาที่ 2 มาประกบกันและติดด้วยเทปกาวค่ะ
สำหรับจุดและเส้นสำคัญนะครับ บนทรงกลมขอบฟ้านะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ มีเส้นบอกทิศนะครับ4ทิศก็จะมีทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเส้นระนาบขอบฟ้าครับ ส่วนบนเหนือศีรษะนะครับ ก็จะเรียกว่าจุดเหนือศีรษะครับ ส่วนเส้นโค้งนี้นะครับ จะเรียกว่าเส้นเมริเดียนครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่า เส้นขอบฟ้าครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น จุดใต้เท้าครับ สำหรับทรงกลมขอบฟ้านะครับ เรานะครับจะใช้ในการศึกษานะครับ จุดและเส้นสำคัญนะครับ บนท้องฟ้าแล้วก็บนพื้นโลกของเราครับ
ค่ะนะคะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ